วันนี้เราได้นำรถ MG4 นะครับรุ่นดีมาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสเกิร์ตรอบคัน แล้วนำตัวล้อไปทำสีเพิ่มความสวยงามให้กับคุณลูกค้า ใครสนใจ MG4 ตอนนี้นะครับมีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อยากได้รถดีๆ โปรโมชั่นโดนๆนะครับต้องที่เพจ MG Mega สาขาชัยพฤกษ์ สวัสดีครับ ผมนบนะครับจาก MG Mega สาขาชัยพฤกษ์วันนี้เราได้นำรถ MG4 นะครับรุ่นดีมาตกแต่งเพิ่มเติมด้วยสเกิร์ตรอบคันนะครับแล้วนำตัวล้อไปทำสีนะครับเพิ่มความสวยงามให้กับคุณลูกค้า พร้อมกับโปรโมชั่นวันนี้โปรโมชั่นเด็ดๆโดนๆมีให้คุณลูกค้าแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมกัน เรามาชมด้านหน้านะครับของเจ้ารถ MG4 รุ่น D ตัวนี้เราได้ตกแต่งมากับชุดสเกิร์ตของ v e l i c ด้านหน้าของ v e l i c นะครับจะใช้เป็นสีเดียวกับตัวรถตัดกับสีดำแล้วก็มีขีด Kevlar นะครับตรงมุมซ้ายขวาเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถ ตัวนี้จะเป็นไฟ LED นะครับเลนส์โปรเจคเตอร์มีไฟ daytime และไฟเลี้ยวอยู่ในโคมเดียวกัน ส่วนตัวโลโก้นะครับตัวนี้ยังเป็นตัวโลโก้เดิมๆเลยนะครับของ MG ที่ให้มา แต่ถ้าเกิดใครสนใจนะครับที่จะทำเป็นสีดำเพื่อเข้ากับตัวรถ เพราะตัวนี้แต่งจัดเต็มจริง ๆ ก็ทักเข้ามาสอบถามได้หรือแจ้งที่ปรึกษาการขายได้นะครับตัวนี้ในส่วนของด้านหน้านะครับตัวนี้ถ้าเป็นรุ่น MG4 เนี่ยจะมีตัวปิดเปิด Adaptive Grille ตัวนี้นะครับเปิดปิดอัตโนมัติระบายความร้อนให้กับคุณลูกค้าด้วย เดี๋ยวเราไปดูด้านข้างกันว่าเราตกแต่งเพิ่มเติมอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เรามาชมด้านข้างนะครับ ด้านข้างนะครับ เราจะเริ่มจากตัวล้อตัวนี้นะครับ แจ้งคุณลูกค้าเลยนะครับ มันเป็นล้อเดิม ปกติแล้วล้อของเจ้า MG4 มันจะมีฝาครอบนะครับ ส่วนด้านในจะเป็นล้ออัลลอยอยู่แล้ว เมื่อถอดออกมานะครับ ล้อตัวนี้จะเป็นสีโครเมียม หรือว่าเป็นสีอัลลอย จะเป็นสีเงินเงิน เราได้ทำการเอาตัวล้อตัวนี้นะครับไปทำสีเป็นสีเทา metallic ตัวนี้จะเป็นสีเทา metallic นะครับเงาๆ แล้วก็เสริมเติมนิดนึงนะครับในเรื่องของตัวครอบ เพราะว่าตัวนี้นะครับเวลาเราถอดออกมาปุ๊บเนี่ยของเดิมมันจะไม่มี อันนี้เราติดให้กับคุณลูกค้าเสริมเข้าไปด้วย ในส่วนของสเกิร์ตด้านข้างแวลิกนะครับทำเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเหมือนกันคำว่าแวลิกอยู่ด้านท้ายนะครับเพิ่มความสวยงามด้านข้าง หล่อทั้งด้านหน้าด้านข้างด้วยนะครับเพิ่มเติมอีกนิดนึงในเรื่องของตัวหลังคาจะเป็น หลังคา wrap ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์ wrap สติกเกอร์ wrap ของเราก็จะใช้แบบคุณภาพครับเกรดพรีเมียม เมื่อเวลาเราลอกแล้วตัวนี้นะครับก็จะไม่ทิ้งคราบกาวไว้กับบนหลังคาด้วย เป็นการรักษาสีด้วย เดี๋ยวเราไปชมด้านหลังกันว่าเราตกแต่งอะไรไปบ้างนะครับ เรามาชมด้านหลังกันครับ ตัวนี้เป็นรุ่น D นะครับ โดยปกติแล้วรุ่น D จะมีสปอยเลอร์ให้เป็น ducktail ตัวนี้ มาให้อยู่แล้วนะครับ แต่ชุดแต่งของเขาในของตัว Varik เนี่ยจะมีสปอยเลอร์ด้านบนมาให้ด้วย ตัวนี้ก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำเป็นดำเงา piano black เพื่อเข้ากับหลังคาที่เรา wrap ไป ตัวนี้แล้วก็มีไฟเบรกตัวที่ 3 ให้ด้วย ตัวรุ่นผลิตในไทยตัวนี้ก็จะมีในเรื่องของตัวที่ปัดน้ำฝนให้ ตัวรุ่น D ไม่มีกล้องรอบคัน แต่เรามีกล้องมองหลังให้ ส่วนสเกิร์ตด้านล่างนะครับ สเกิร์ตด้านล่างเนี่ยเราเป็นแบบท่อคู่ มี 4 ท่อนะครับ แล้วก็มี diffuser ให้ 4 จุด เป็นสีเดียวกับตัวรถ แล้วก็เป็นสีดำด้านตัด มีคำว่า MG4 เพิ่มความสวยงามให้ด้วย แล้วก็ Varik อยู่ด้านล่าง เพิ่มความหล่อความสวยงามด้านหลังนะครับ หล่อทั้งด้านหน้า ด้านข้างและด้านหลัง แบบนี้ใครที่สนใจอย่าลืมนะครับทักเข้ามาสอบถามได้เลย ที่ปรึกษาการขายเราพร้อมให้คำปรึกษาเลย เดี๋ยวเราไปฟังโปรโมชั่นด้านหน้ากัน เรามาฟังโปรโมชั่นกันนะครับ เจ้า MG4 รุ่น D ราคาอยู่ที่ 709,900 บาท สามารถออกรถได้ที่ 0 บาทนะครับ หรือใครที่สนใจดอกเบี้ยพิเศษทักเข้ามาสอบถามได้เลย ในรุ่นอื่นนะครับ ในรุ่นที่ขยับขึ้นไปจะเป็นรุ่น X นะครับ ราคา 89,900 บาท ใครที่สนใจโปรโมชั่นพิเศษก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้ ในส่วนความแตกต่างของเจ้ารุ่น X ก็จะเป็นเรื่องของ iSmart ตัวสปอยเลอร์ที่มีเพิ่มขึ้นมาให้ ตัวนี้ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้เลยนะครับ และมีรุ่น V สูงขึ้นไปอีกตัวนี้นะครับ ราคาจะอยู่ที่ 889,900 บาท จะสามารถวิ่งได้ระยะทางเยอะกว่าเดิม จะวิ่งได้ 540 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ใครที่สนใจทักเข้ามาสอบถามได้ ส่วนตัวท็อปเลยตัว X Power ราคาอยู่ที่ 1,119,900 บาทนะครับ อันนี้เป็นรุ่น X รุ่นท็อปเลย เราจะได้มอเตอร์ 2 ตัว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ พร้อมกับกำลังแรงม้าที่ 435 แรงม้า วิ่งได้ 480 กิโลเมตร ต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ใครสนใจ MG4 ตอนนี้นะครับ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ย 0% ทักเข้ามาสอบถามได้เลย มีโปรพิเศษให้กับคุณลูกค้าแน่นอน อยากได้รถดีๆ โปรโมชั่นโดนๆนะครับ ต้องที่เพจ MG Mega สาขาชัยพฤกษ์วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วย หรือโทรหาผมสายตรงได้เลยนะครับ 0971054147 แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ